โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับการสปอยอนิเมะ High School DxD ภาค หนึ่ง ตอนที่ สี่ ถึงตอนที่ หก กันนะครับ จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยครับ เอาละครับ ย้อนกลับไปความเดิมตอนที่แล้ว โคเนโกะได้ถูกเชิญซ้อนนะครับริอัสเนี่ยก็ได้ขอให้อิเซเนี่ยไปแทนโคเนโกะนะครับ และรุ่นพี่ริอัสก็ได้บอกกับอิเซว่าคราวนี้ต้องทำสัญญาให้ได้สักเคสหนึ่งนะ อย่าทรยศกับความคาดหวังของฉันเลยนะ รุ่นพี่ริอัสเขาพูดมานะ ผมผมเอามาพูดตามอะโอเคต่อกันเลย แล้วพออิเซเนี่ยได้ไปถึงบ้านของผู้อัญเชิญ คือพออิเซเข้าไปในบ้านเนี่ยก็ได้เจอกับคนที่อัญเชิญเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ เพราะว่าถูกบาทหลวงฟีสเซลเซนที่รออิเซอยู่ตั้งแต่แรกฆ่าตาย อิเซตกใจมากและก็ได้ถูกบาทหลวงคนนั้นน่ะเล่นงาน แต่พอดีบาทหลวงกำลังจะฆ่าอิเซภายในเสี้ยววินาที มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าอาเชียอาเจนโตกรีดร้องขึ้น แล้วก็ได้เห็นหน้าอิเซคุงที่ได้เจอกันไปแล้ว เขาก็เลยจะปกป้องอิเซ เพราะว่าอิเซเนี่ยเป็นคนดี อาเชียเนี่ยก็เลยโดนบาทหลวงเนี่ยฟันไปหนึ่งทีนะครับ แล้วพออิเซเห็นอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ได้มีลูกฮึดนะครับ ต่อยไปที่บาทหลวงนะหนึ่งที ผมจะละเอียดไปไหนเนี่ย โอเคเราจะไปเร็วกันเลย แล้วก็รุ่นพี่ริอัสเนี่ยก็ได้โผล่มาจากวงเวทนะครับ แล้วก็มาช่วยอิเซนะครับ ออกไปจากสถานการณ์ที่เลวร้ายนะครับ แต่ว่าอิเซเนี่ยถามไปว่าให้อาเชียเนี่ยมากับพวกเราได้ไหม แต่ว่าริอัสบอกว่าอะไรรู้ไหมริอัสบอกว่าวงเวทเนี้ยสามารถวาร์ปได้แค่ตระกูลเกมอรี่เท่านั้น อิเซก็เลยไม่ยอมไม่ยอมจะช่วยอาเชียให้ได้ แต่ว่าก็ช่วยไม่ได้นะครับ ก็ได้วาร์ปกลับไปนะครับ และอาเชียก็ได้พูดกับอิเซว่า ฉันน่ะดีใจมากเลยนะ ที่ได้รู้จักกับคุณอิเซโอ้ยเสียงกูอีดอก โอเค และนั่นคือความเดิมตอนที่แล้ว และนี่คือตอนที่สี่จะช่วยเพื่อนให้ได้ ก็ตอนนี้นะครับ เริ่มเรื่องมาเลยนะครับ อิเซเนี่ยได้คิดอยู่นะครับ ว่าทำไมตัวเองเนี่ยถึงปกป้องอาเชียไม่ได้นะครับ เขาก็เลยคิดว่าร่างกายของเขาเนี่ยยังไม่แข็งแรงพอนะครับ ที่จะปกป้องผู้หญิงหนึ่งคน เขายังทำไม่ได้ มันเกี่ยวกับร่างกายหรือเปล่านะเขาก็เลยไปออกกำลังกายครับ ตอนเช้านะฮะ พอออกกำลังกายเสร็จเนี่ย เขาก็ได้เจอกับอาเชียเฉยเลยนะครับ เขาเจอได้ยังไง ก็อิเซก็ได้ถามอาเชียไปนะครับ ว่าออกมาเจอเขาได้ยังไงนะครับ อาเชียก็เลยบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงพักของฉันค่ะ โอ้ยเสียงกู อย่างชอบ แล้วอิเซนะครับก็ได้ชวนอาเชียนะครับไปเที่ยวนะครับ ก็ตอนแรกพาไปกินอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับแฮมเบอร์เกอร์น้ำอัดลมนะครับ แล้วก็พาไปเล่น game center นะครับ พอเล่น game center เสร็จแล้วเนี่ยก็ได้เดินผ่านตู้หยิบตุ๊กตานะครับ อาเชียก็อยากได้นะครับ อิเซก็เลยโชว์ความแมนลูกผู้ชายนะครับ หยิบตุ๊กตาภายในครั้งเดียว เพราะว่าสมัยก่อนมาเล่นบ่อย ก็เลยชำนาญนะครับ ก็เลยหยิบเจ้าและชูคุงนะครับ แล้วพอหยิบให้อาเชียได้เนี่ยอาเชียก็ดีใจมากเลยนะครับ โอเค ตัดมาตอนกินน้ำเลย อิเซเนี่ยก็ได้เอ่อเจ็บไหล่นะครับ อาเชียก็เลยถามว่าตอนที่ต่อสู้ใช่ไหมคะ แล้วอาเชียเนี่ยก็ได้รักษาบาดแผลนะครับให้กับอิเซนะครับ ตรงไหล่นะครับ แล้วก็ตรงขานะครับ แล้วอาเชียเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องในอดีตของเขาออกมานะครับ ว่าในสมัยตอนเด็กเลยนะครับ พ่อแม่เขาได้ทิ้งเขาไว้หน้าโบสถ์นะครับ คนในโบสถ์เนี่ยก็เลยรับเขาไปเลี้ยงนะครับ อยู่ในโบสถ์แล้วพอวันหนึ่งครับ มีหมาตัวหนึ่งที่บาดเจ็บหนักมากมาที่โบสถ์นะครับ คือใกล้จะตายแล้วแหละ อาเชียเนี่ยก็เลยอธิษฐานนะครับ ให้หมาตัวเนี้ยฟื้นฟูนะครับ แล้วก็สามารถเดินได้อะไรได้นะครับ ก็คือทำให้บาดแผลเนี่ยฟื้นฟูนะครับ ก็อธิษฐานไปแล้วหมาตัวนั้นก็ฟื้นฟูจริงๆนะครับ สามารถเดินได้ปกติเลยนะครับ คนในโบสถ์เนี่ยก็เลยส่งให้อาเชียเนี่ยไปอยู่โบสถ์ใหญ่นะครับโบสถ์ใหญ่เนี่ยก็เลยสั่งให้อาเชียเนี่ยเป็นคนที่คอยรักษาลูกศิษย์ในโบสถ์นะครับ ที่ป่วยหรือบาดเจ็บนะครับ แต่พอมาวันหนึ่งครับ อาเชียเนี่ยได้ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่นอนหมดสติอยู่นะครับ อาเชียก็เลยช่วยรักษาครับ แต่พอมารู้คราวหลังนะครับว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นปีศาจนะครับ คนในโบสถ์เนี่ยก็เลยคิดว่าอาเชียเนี่ยเป็นแม่มดนะครับ รักษาปีศาจได้นะครับ มีพลังรักษาพวกปีศาจนะครับเขาก็เลยขับไล่อาเชียออกจากโบสถ์ครับ เป็นเพราะอย่างนี้เองนะครับ อาเชียก็เลยได้มาอยู่กับบาทหลวงเล่ร่อนฟิสเซลเซนนะครับ แล้วพออาเชียเล่าเรื่องเสร็จเนี่ย ที่จริงในใจอาเชียนะอยากมีเพื่อนครับ อยากมีเพื่อนมาก อิเซเนี่ยก็ได้ขอบอกเลยนะว่าจะปกป้องอาเชีย แล้วก็อยากจะเป็นเพื่อนกับอาเชียนะครับ และทันใดนั้นเองนะครับยูมาจังเนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้นมานะ เพราะว่าจะมาตามหาอาเชียนะครับ คือจะมาเอาอาเชียเนี่ยกลับไปที่โบสถ์นะครับเหมือนเดิมนะครับยูมาจังเนี่ยชื่อของเทวดาตกสวรรค์ของเขาเนี่ยก็คือเลนาเล่นะครับ ผมจะเรียกว่าเลนาเล่นะครับ จากนี้ต่อไปเลนาเล่เนี่ยอยากได้ตัวของอาเชียนะครับ เพราะว่าอยากได้ Sacred Gear นะครับของอาเชีย เพราะว่า Sacred Gear ของอาเชียเนี่ยชื่อว่า Twilight Healing ครับ Twilight Healing เนี่ยสามารถรักษาคนที่ใกล้จะตายนะครับ ก็สามารถรักษาให้หายดีได้นะครับ คนที่มีบาดแผลก็สามารถทำให้หายได้นะครับ อาเชียเนี่ยมี Sacred Gear เรนาเล่เนี่ยก็เลยอยากได้นะครับ ก็เลยจะมาเอาตัวคืนไปนะครับ แล้วพอสถานการณ์เป็นอย่างนี้นะครับ อาเชียเนี่ยก็ได้บอกความจริงกับอิเซไปนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยเขาอ่ะเป็นคนหนีออกมาเองนะครับ แต่อิเซเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ายังไงเนี่ยอาเชียเนี่ยก็ไม่สมควรอยู่กับพวกเทวดาตกสวรรค์อย่างนี้หรอกนะครับ แล้วพออย่างนั้นเนี่ยก็ได้เกิดการต่อสู้กันนะครับ และเรนาเล่นะครับก็ได้เสกหอกแห่งแสงขึ้นมานะครับ ส่วนอิเซนะครับก็ได้อัญเชิญเซเทเกียขึ้นมานะครับ แล้วก็บูสแต่ว่าเรนาเล่เนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะกลัวเท่าไหร่นะครับเรนาเล่เนี่ยก็เลยปาหอกแห่งแสงไปใส่อีเซนะครับเข้าที่กลางอก แต่ว่าก็ได้อาเชียเนี่ยช่วยรักษาด้วย Twilight Healing ให้นะครับ ก็เลยหายจากอาการบาดเจ็บนิดนึงนะฮะ แล้วพอเรนาเล่เห็นเนี่ยก็เลยใช้หอกแห่งแสงนะครับปาไปที่พื้นนะครับ โดยที่ไม่เล็งใส่อีเซนะครับ ก็ทำให้อีเซเนี่ยกระเด็นไป ตกที่กลางน้ำนะครับ แล้วก็เรนาเล่เนี่ยก็ได้พาตัวอาเชียไปนะครับ อาเชียก็ต้องยอมไปนะครับ ไม่งั้นเรนาเล่เนี่ยจะฆ่าอีเซนะครับ อาเชียก็ต้องยอมที่จะไปกับเรนาเล่นะครับ เพราะว่าจะได้ปกป้องอีเซด้วยนะครับ อีเซเนี่ยก็เจ็บใจอีกแล้วนะครับ ที่ปกป้องอาเชียไว้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ โอเคถึงฉากสั่งสอนนะครับ กลับมานะครับ อีเซเนี่ยก็ได้โดนตบไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ริอัสเนี่ยก็ได้ถามว่าทำไมถึงไปยุ่งกับคนในโบสถ์นะครับ คือผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ใช่คนในตระกูลเรา เราจะไปยุ่งทำไมอะไรประมาณนี้นะครับ ริอัสก็ได้บอกอีเซไปนะครับ ว่าอย่าไปยุ่งกับเด็กผู้หญิงคนนั้นอีกนะครับ เพราะว่าอีเซเนี่ยเป็นคนในตระกูลเกมอรี่นะครับ แต่อีเซก็ได้บอกว่างั้นผมขอออกจากตระกูลเกมอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปฉายเดี่ยวเองนะครับ โอ้โห เก่งเกินก็ตามนั้นแหละครับ อีเซเนี่ยก็ได้บอกว่าผมเป็นแค่เบี้ยตัวเดียวเนี่ยออกไปจากตระกูลเกมอรี่เนี่ยก็ไม่เสียหายอะไรหรอกครับ แต่ว่าริอัสเนี่ยก็จะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ คือริอัสก็ได้อธิบายไปนะครับว่าการที่ริอัสให้ตำแหน่งหมากแต่ละตัวเนี่ย คือจะเรียกตำแหน่งพวกนี้ว่า Evil Piece นะครับ อีเซเนี่ยคิดว่าเบี้ยมันทำอะไรไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอริอัสก็ได้ถามอีเซไปว่าอีเซคิดว่าเบี้ยเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ เบี้ยเนี่ยสามารถใช้โปรโมชั่นได้นะครับ โปรโมชั่นคืออะไร โปรโมชั่นผมจะอธิบายง่ายๆก็คือ โปรโมชั่นก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นอะไรนะครับ ก็สามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ ยกเว้น king เท่านั้นที่ไม่สามารถเลือกได้ ที่เหลือก็เลือกได้หมดเลยนะครับ แล้วพอรุ่นพี่ริอัสอธิบายเสร็จเนี่ย เอ่อ ก็ได้มีธุระนะครับ รุ่นพี่ริอัสก็ได้ขอตัวกับรุ่นพี่อาเคโนะเนี่ยไปทำธุระก่อนนะครับ รุ่นพี่อีเซก็ เอ่อ ต้องไปลุยแล้วล่ะ อืม เพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็ต้องไปลุยแล้วล่ะ อีเซเนี่ยก็ต้องลุยแล้วใช่ไหมล่ะ ก็จะลุยคนเดียวไม่ได้นะครับ แต่ว่าประธานริอัสเนี่ยได้ยอมรับว่าที่โบสถ์เนี่ยเป็นแดนศัตรูแล้วนะครับ แปลว่าถ้าคิงยอมรับว่าที่นั่นเป็นแดนศัตรูนะครับ เบี้ยเนี่ยก็จะสามารถใช้โปรโมชั่นได้นั่นเองนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคิบะเนี่ยก็ได้บอกกับอีเซว่า แปลว่าประธานเนี่ยให้พวกเราสองคนเนี่ยตามอีเซไปด้วยไง นั่นมันเป็นคำใบ้นะอีเซไอ้เจ้างูคิบะกับโคเนโกะเนี่ยก็ได้ติดตามอีเซไปที่โบสถ์นะครับ ส่วนรุ่นพี่ริอัสกับรุ่นพี่อาเคโนะเนี่ยก็ได้มาจัดการพวกที่มาสอดแนมนะครับ ก็ได้ต่อสู้กันนะครับ โอเคครับ ตัดมาตอนที่โบสถ์นะครับ ก็ทั้งสามคนเนี่ยก็กำลังจะบุกเข้าไปในโบสถ์กันแล้วนะครับ อีเซก็ได้ขอบใจคิบะนะครับที่มาด้วยนะครับ คิบะก็ได้พูดว่าก็เราเป็นเพื่อนกันนี่ แล้วก็คิบะก็ได้พูดอีกอย่างหนึ่งว่า
แล้วอีกอย่าง ฉันก็ไม่ชอบเทวดาตกสวรรค์กับบาทหลวงเป็นการส่วนตัวด้วย จะเรียกว่าแค้นเลยก็ได้
ก็ตามนั้นแหละครับ โอเค เราไปต่อกันเลย พอเข้ามาในโบสถ์เนี่ยก็ได้เจอกับฟีสเซลเซนนะครับ ก็ได้ทำการต่อสู้กับฟีสคิบะก็ได้ขอต่อสู้กับฟีสเซลเซนนะครับ ตอนแรกเนี่ยคิบะก็มีดาบที่สู้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเขาก็ได้อัญเชิญดาบแห่งความมืดที่กลืนกินแสงสว่างมานะครับ ก็ได้กลืนกินดาบของฟีสเซลเซนไปนะครับ แล้วพอได้กลืนกินดาบแห่งแสงไปแล้วเนี่ย อีเซเนี่ยก็ได้ทำการโจมตีใส่บาทหลวงนะครับแล้วเขาก็ได้ใช้โปรโมชั่นนะครับ ใช้โปรโมชั่นของรูคนะครับ รูคเนี่ยจะมีพลังป้องกันที่น่าเหลือเชื่อนะครับ แล้วก็พลังโจมตีที่ โหดร้ายรุนแรงนะครับ ต่อยไปที่บาทหลวงหนึ่งทีนะครับ กระเด็นตีลังกาไปเลยครับผม แล้วพอบาทหลวงสู้ไม่ได้นะครับ เขาก็ได้หนีไปด้วยระเบิดแสงนะครับ โคเนโกะเนี่ยก็ได้หาช่องทางที่จะไปหาอาเชียนะครับ เพื่อจะไปช่วยอาเชียนะครับ แล้วพออิเซเข้ามาชั้นใต้ดินของโบสถ์นะครับ ก็ได้เจอกับอาเชียนะครับ ที่โดนโซ่ล่ามอยู่นะครับ ตรึงไว้นะครับ กับไม้กางเขนนะครับ ที่จริงแล้วนะครับ แผนของเรนาเล่นะก็คือการที่จะแย่งชิง Twilight Healing ของอาเชียมานะครับ แล้วก็เขาก็ได้แย่งชิงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาเชียนะที่ถูกแย่งชิงเซเทเกียในร่างกายไปเนี่ย การที่ผู้ครอบครองเซเคเกียเนี่ยโดนถูกแย่งชิงออกไปจากร่างกายนะครับทำให้ผู้ครอบครองคนนั้นเนี่ยต้องเสียชีวิตครับ แล้วพออิเซนะเห็นอาเชียหมดลมหายใจต่อหน้านะครับ ก็ได้กรีดร้องออกมาด้วยความโศกเศร้านะครับ ตอนที่ห้าจัดการกับแฟนเก่า แล้วตัดมาครับกับฝั่งของรุ่นพี่ริอัสกับรุ่นพี่อาเคโนะนะครับก็ได้สู้กับเทวดาตกสวรรค์เนี่ยถึงสามตนเลยนะครับก็เทวดาตกสวรรค์สามคนนี้ก็ได้ยั่วโมโหรุ่นพี่ริอัสนะครับบอกว่าเรนาเล่เนี่ยแปลงร่างมาหลอกอิเซอะไรอย่างนี้นะครับทำให้รุ่นพี่ริอัสเนี่ยทนไม่ไหวนะครับเพราะว่ามาด่าลูกน้องของตัวเองนะครับเขาก็เลยเบ่งพลังนะครับแล้วก็ทำลายเทวดาตกสวรรค์ทั้งสามคนนั้นภายในพริบตานะครับโคตรเก่ง และตัดมานะครับอิเซนะครับที่กำลังร้องไห้อยู่นะครับก็ได้เจอกับเรนาเล่นะครับที่มานั่งอยู่นะครับแล้วก็มีบาดแผลนะเพราะว่าบาดแผลนั้นเนี่ยโดนยูโตะฟันมาหนึ่งทีนะครับแต่เรนาเล่เนี่ยก็ได้ใช้ Twilight Healing นะครับของอาเชียที่แย่งชิงมาได้เนี่ยทำการรักษานะครับแล้วก็ชมว่าฉันเนี่ยแหละจะเป็นเทวดาตกสวรรค์ชั้นสูงให้ได้เลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับอิเซโกรธมากนะครับอิเซเนี่ยก็เลยจะต่อสู้กับเรนาเล่นะครับแต่ว่าก็เจอเรนาเล่เนี่ยใช้หอกแห่งแสงปักไปที่ขาสองข้างเลยนะครับทำให้เจ็บปวดมากนะครับแต่ว่าอิเซเนี่ย ก็ได้มีพลังฮึดนะครับลุกขึ้นมาที่จะต่อสู้กับเรนาเล่ต่อนะครับและพออิเซนะครับลุกขึ้นมานะครับด้วยพลังฮึดนะครับเขาก็เดินไปหาเรนาเล่นะครับแล้วก็บอกเรนาเล่ว่าฉันน่ะ จะฆ่าแกฉันเนี่ยจะไม่ให้อภัยแกแล้วอิเซเนี่ยก็ได้ปลดปล่อย Explosion นะครับทำให้เซคิเกียของเขาเนี่ยกลายร่างเป็น Boosted Gear นะครับเรนาเล่ตกใจมากนะครับที่เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นเซเคเกียระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับเขาก็เลยจะบินหนีนะครับก็ได้โดนอิเซนะต่อยไปนะครับจนทะลุหน้าต่างออกไปเลยนะครับแล้วพอสู้สำเร็จเนี่ยรุ่นพี่ริอัสก็ได้มาถึงนะครับแล้วก็ให้โคเนโกะเนี่ยไปเอาร่างของเรนาเล่มานะครับพอได้เอาเรนาเล่มาคุยเนี่ยรุ่นพี่ริอัสเนี่ยก็ได้บอกไปว่าสิ่งที่อิเซครอบครองอยู่เนี่ยไม่ใช่ Twilight Critical ธรรมดานะครับที่จริงแล้วเนี่ยมันคือ Boosted Gear นะครับที่สามารถเพิ่มพลังให้กับผู้ใช้เนี่ยทุกสิบวินาทีนะครับซึ่งการ boost หลายๆครั้งเนี่ยสามารถเทียบเท่าพระเจ้าหรือเทียบเท่าจอมมารหรืออาจจะมากกว่าในเวลาชั่วขณะได้เลยนะครับเนี่ย ถือว่ามีของดีเหมือนกันแล้วเนี่ยแล้วพอริอัสจะทำลายเรนาเล่เนี่ย เรนาเล่เนี่ยก็ได้แปลงร่างเป็นยูมะสุดสวยเหมือนเดิมนะครับก็ได้มายั่วสวาทอิเซ อีกแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้อิเซตาสว่างแล้วนะครับ อิเซเนี่ยเห็นว่าอะไรเป็นอะไรนะครับก็เลยขอให้รุ่นพี่ริอัสเนี่ยช่วยทำลายยูมะจังหรือว่าเรนาเล่เทวดาตกสวรรค์ให้หน่อยนะครับ กูเป็นอะไรของกูเนี่ยแล้วรุ่นพี่ริอัสเนี่ยก็ได้ทำลายเรนาเล่ไปนะครับอิเซก็ได้เสียใจเล็กน้อยนะครับแล้วพอทำลายเรนาเล่ไปเนี่ย Twilight Healing ที่เป็นแหวนเนี่ยก็ได้ลอยขึ้นมานะครับเพราะว่าร่างสถิตเนี่ยก็ได้ตายไปแล้วนะครับแตกไปแล้วแตกหนึ่งสวยพี่สวยนะครับก็ได้ลอยขึ้นมาแล้วรุ่นพี่ริอัสเนี่ยก็ได้เอาแหวนเนี่ยมาให้กับอิเซนะครับอิเซเนี่ยก็ได้เอาแหวนมาใส่ให้กับอาเชียนะครับที่นอนสิ้นลมอยู่นะครับอะอะแต่แต่แต่ว่ารุ่นพี่ริอัสเนี่ยก็ได้อยากลองอะไรอย่างหนึ่งนะครับก็คือเขาเนี่ยมีตัวหมากตัวหนึ่งนะครับผมใช้คำว่าหมากไม่ได้ดิใช้คำว่าบิชอปแล้วกันนะครับเขาจะเอาตัวบิชอปเนี่ยมาใส่ให้กับอาเชียนะครับเพื่อให้อาเชียเนี่ยฟื้นขึ้นมากลายเป็นปีศาจนะครับแล้วก็ตำแหน่งเนี่ยก็คือบิชอปนั่นเองนะครับก็จะอยู่ใน Evil Peace นะครับก็คือจะให้ยศนั่นเองนะครับก็พูดง่ายๆก็คือให้อาเชียเนี่ยกลับมาเกิดเป็นปีศาจนะครับ ประมาณนั้นแล้วรุ่นพี่ริอัสเนี่ยก็ได้ทำพิธีกรรมบางอย่างนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพิธีกรรมอะไรทำให้อาเชียฟื้นขึ้นมากลายมาเป็นปีศาจนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะครับเย่ แล้วพอตื่นเช้ามาเนี่ยก็ไปชมรมไปโรงเรียนตามปกตินะครับแล้วพออยู่กันสองต่อสองกับรุ่นพี่ริอัสเนี่ยอิเซก็ได้ถามไปว่าจำนวนของหมากรุกเนี่ยกับ Evil Piece เนี่ยที่จะเอามาใส่ให้กับคนที่ฟื้นขึ้นมากลายเป็นปีศาจนะครับคือมันจำนวนเท่ากันหรือเปล่านะครับอิเซก็เลยคิดนะครับว่าตัวเบี้ยอีกเจ็ดตัวนะครับที่ต้องมาเป็นทาสรับใช้เนี่ยอาจจะมีคู่แข่งก็ได้อะอะไรอย่างเงี้ยคืออิเซเนี่ยมันคิดว่ามันอาจจะมีคู่แข่งเขาเรียกว่าคู่แข่งก็คือแบบอาจจะแบบมีผู้ชายมาเป็นคู่แข่งกับมันนะครับเอ่อแต่ว่าริอัสเนี่ยก็ได้บอกกับอีเซไปว่าเบี้ยทั้งแปดตัวนะครับคือแลกให้อีเซหมดแล้วนะครับอีเซก็เลยตกใจนะครับว่าแค่ผมคนเดียวใช้หมากแปดตัวเลยเหรอแต่รุ่นพี่ริอัสก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยยอมเสี่ยงกับความเป็นไปได้นะครับเพื่อที่จะให้อีเซเนี่ยฟื้นขึ้นมาโดยใช้หมากแปดตัวนะครับเพราะว่าอีเซเนี่ยมีปลอกแขนของราชันมังกรแดงที่เป็นหนึ่งในหอกลองกินุสนะครับก็คือหายากมากนะครับอืมอีเซก็เลยดีใจนะครับที่แบบเขาเป็นเบี้ยหนึ่งเดียวนะครับเขาก็เลย คิดว่าเขาเนี่ยเป็นเบี้ยที่แข็งแกร่งที่สุดใช่ดิก็มึงมีตัวเดียวไงไอสัตว์อุ๊ยขอโทษกับคำหยาบครับโอเคเราไปต่อกันเลย ตอนที่หกทำหน้าที่ปีศาจแล้วค่ะ กูเกลียดเสียงตัวเองว่ะเริ่มเรื่องมาเนี่ยประธานริอัสเนี่ยบอกอิเซไปว่าปลอกแขนของราชันมังกรแดงเนี่ยต้องการร่างที่แข็งแรงนะครับเพื่อที่จะ boost ได้หลายๆ ครั้งนะครับก็คือสมมุติว่าเรา boost boost ไปเยอะเนี่ยถ้าร่างกายเรารับไม่ไหวนะเราก็จะหมดพลังหรือว่าเราจะรับพลังนั้นไม่ไหวนะครับรุ่นพี่ริอัสเนี่ยก็เลยก็เลยบอกกับอีเซว่าตอนตีห้าเนี่ยให้มาฝึกวิ่งนะครับวิ่งวิดพื้นแต่ตอนวิดพื้นเนี่ยก็ฟินเหมือนกันนะหมายถึงอีเซฟินอ่ะกูไม่ฟินเลยกูดูกูรู้สึกอิจฉา โอเคต่อ แล้วพอวิดพื้นไปนะครับอาเชียอาเจนโตนะครับผมจะเรียกว่าอาเชียเฉยๆแล้วกันนะยังไม่เรียกชื่อเต็มเนาะอาเชียเนี่ยก็ได้วิ่งมานะครับแล้วก็สะดุดล้มโอเคต่ออีเซเนี่ยก็ได้ถามว่าอาเชียมาทำไมนะครับรุ่นพี่ริอัสก็เลยบอกว่าอาเชียมาเนี่ยดีแล้วนะครับเพราะว่าอาเชียเนี่ยจะได้มาอาศัยอยู่กับอีเซนะครับเพราะว่าอาเชียเนี่ยไม่มีบ้านอยู่นะฮะก็เลยต้องมาอาศัยอยู่กับอีเซนะครับตอนแรกเนี่ยพ่อแม่อีเซก็ตกใจนะครับว่ามีผู้หญิงมาขออาศัยอยู่ที่บ้านของพวกเขานะครับเพราะว่าบ้านของพวกเขาเนี่ยมีลูกชายแค่คนเดียวนะครับแล้วก็ลูกชายคนนั้นเป็นคนที่หื่นมากนะครับ แต่มันเป็นพระเอกไงสัตว์ โอเคต่อกันพอพ่อแม่ตกลงที่จะให้อาเชียมาอาศัยอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ พ่อแม่ก็มีความสุขนะครับเพราะว่าแบบ แบบ จะได้แบบลูกสะใภ้ใช่ปะลูกสะใภ้อ่ะเออนะครับแต่ว่าอาเชียเนี่ยไม่ได้อาศัยอยู่อย่างเดียวนะครับคือเขาก็ได้ทำการสมัครเข้าโรงเรียนคุโอนะครับอยู่ห้องเดียวกับอีเซนะครับอายุเท่าอีเซแหละเอออยู่ห้องเดียวกับอีเซเรียนอยู่ห้องเดียวกับอีเซนะครับที่เข้าได้เนี่ยก็เพราะว่าเออ พ่อของรุ่นพี่ริอัสเนี่ยสนิทกับเอ่อผอ.โรงเรียนนี้นะครับ ผู้ผู้อำนวยการอะผอ.ผู้อำนวยการ กูเรียกอะถูกปะ แล้วไง ซัดหน้าแม่งเลยสัส <laughs> หยอกหยอกโอเคต่อแล้วพออาเชียเข้ามาเนี่ยมัตสึดะกับโมโตฮามะก็ได้บีบคอนะครับบีบคอบีบคอบีบคอพอรู้ว่าอาเชียนะได้ไปอยู่อาศัยกับอิเซนะครับที่บ้านเดียวกันนะฮะก็เลยแบบบีบคอบีบคอบีบคอนะครับแต่อาเชียวันแรกที่เข้ามาเนี่ยก็ได้สนิทสนมกับเพื่อนผู้หญิงเลยนะครับพอตอนเลิกเรียนก็ได้กลับบ้านกับอิเซนะครับได้นั่งจักรยานไปด้วยกันกลับบ้านด้วยกันนะครับคือตอนแรกก็เห็นปั่นจักรยานจะกลับบ้านกันแหละนะแต่ว่าอยู่ดีๆก็มาโผล่ในห้องชมรมได้ไงก็ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่เข้าใจฉากมันนะแต่เอาเป็นว่าผมจะอธิบายง่ายๆก็คือรุ่นพี่ริอัสเนี่ยอยากให้อาเชียเนี่ยไปแจกใบปลิวอย่างอิเซสมัยตอนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับก็คือแบบถูกอัญเชิญมานะครับแล้วก็เอ่อวาร์ปวงเวทนะครับไปหาคนที่อัญเชิญนะครับว่าจะให้ทำอะไรนะครับเออแต่ว่าอีเซเนี่ยไม่ไม่ยอมนะครับเพราะว่ามันกลัวอาเชียเนี่ยจะเป็นอะไรไปนะครับโดนแบบผู้ชายแบบเออลวนลามอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันก็เลยไปแทนอาเชียนะครับแล้วพอมันไปแทนอาเชียเนี่ยมันก็ไปเจอกับคนที่อัญเชิญนะครับคนที่อัญเชิญเนี่ยก็เป็นสาวน้อยน่ารักนะครับที่ใส่ชุดแม่มดนะครับแม่มดน้อยอ่ะ ไอสัตว์กล้ามโคตรใหญ่เปิดประตูไปเนี่ยกูนึกว่านักมวยปั้ม เอ็ม บี เอ โอเคเรามาต่อกันเลยเราอย่านอกเรื่องอีเซเนี่ยก็ได้ ดูหนังแม่มดน้อยกับคนที่อัญเชิญนะครับคนที่อัญเชิญชื่อว่ามีรุจังนะครับพอดูหนังเสร็จเนี่ยก็เอ่อก็ได้กลับบ้านนะครับแต่ตอนกลับบ้านเนี่ยรุ่นพี่ริอัสได้โทรมานะครับว่า เป็นยังไงมั่งไปแทนเป็นไงมั่งเอ่อได้ทำสัญญากันไหมแต่รุ่นพี่อิเซเนี่ยก็ได้บอกว่าเอ่อดูหนังจนเพลินเลยก็เลยลืมทำสัญญานะครับก็เอ่อขอโทษประธานด้วยนะครับขออภัยด้วยจริงๆนะแล้วพอตอนเช้ามาเนี่ยก็คือช่วงวิชาพละนะครับช่วงว่างๆอ่ะช่วงว่างๆคุณจะทำอะไรอ่ะก็คือนอนไงใช่อีเซเนี่ยก็เลยเอ่อได้ไปแอบหลับห้องพยาบาลนะครับหลับไปหลับมาหลับไปหลับมาตื่นได้เห็นรุ่นพี่ริอัสเนี่ยนอนเปลือยกายอยู่กูต้องเซ็นเซอร์อีกแล้ว ดัก โถ่เอ้ยอีเซเนี่ยก็เลยตกใจนะครับโอ้ยรุ่นพี่ริอัสมานอนกับเราโดยการเปลือยกายพอรุ่นพี่ริอัสตื่นเนี่ยรุ่นพี่ริอัสก็เลยบอกว่าเอ่อที่มานอนอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเนี่ยก็แอบมางีบเหมือนกันนะครับแต่ว่าเห็นอีเซนอนก่อนแล้วไงเขาก็เลยแบบอยากมานอนกับอีเซนะครับจำไว้นะครับท่านผู้ชมจำไว้เลยนะครับคือรุ่นพี่ริอัสจะนอนหลับได้เขาต้องแก้ผ้าก่อนนะครับแก้ผ้าเปลือยกายให้หมดก่อนเขาถึงจะนอนหลับได้อย่างสงบนะครับทุกคนแล้วพออีเซนอนคุยกับรุ่นพี่ริอัสไปเนี่ยรุ่นพี่ริอัสก็ได้บอกว่าอีเซ อยากจะจับหนมนมใช่ไหมไอ้กูทำเสียงเหมือนเว้ย <clears throat> อีเซก็เลยไม่ปฏิเสธครับอยากจับจริงๆเลยเพราะว่าหน้าตาเนี่ยหื่นมากคือกูก็หื่นนะกูก็ชอบเหมือนกันแต่ว่ากูเข้าไปในจอไม่ได้ไงเออมันติดอะ โอเคช่างมันรุ่นพี่ริอัสก็ได้ขอว่าอยากจับหนมนมฉันเนี่ยก็เอ่ออยากให้อีเซเนี่ยทำสัญญาให้ได้สักเคสหนึ่งนะครับรุ่นพี่อีเซก็ได้ตอบตกลงไปนะครับว่าผมจะทำสัญญาให้ได้เพื่อที่จะจับหนมนมรุ่นพี่ริอัสนะครับขณะตอนที่จะไปทำสัญญาเนี่ยรุ่นพี่ริอัสเนี่ยก็ได้ขอเสนอนะครับไปเป็นครูผู้สอนนะครับไปเป็นคนสอนนะครับว่าทำยังไงอะไรยังไงถึงจะได้ทำสัญญาได้เร็วนะครับโอเคเขาก็ได้วาร์ปไปนะครับกับคนที่อัญเชิญนะครับแต่คนที่อัญเชิญเนี่ยกลับเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดนะครับคุณเคยเล่น Dead by Daylight ไหมคุณเคยเห็นลินไหมที่มีซามูไรเนี่ยแล้วก็เป็นสาวสวยนะเออเป็นผู้หญิงที่แบบคลั่งไคล้ดาบซามูไรของญี่ปุ่นนะครับเป็นคนเมืองนอกนะครับที่แบบชื่นชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับ ก็หน้าตาเขาเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบนะทุกคนก็ดูเอาเองว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงมีหนวดด้วยคือพออีเซกับรุ่นพี่ริอัสมาเนี่ยเอ่อคนที่อัญเชิญเนี่ยก็ได้ก็คือขอให้อีเซเนี่ยไปเอ่อเอาสมุดที่ลืมไว้ที่โรงเรียนเป็นเพื่อนหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันตอนดึกไงแล้วเขากลัวมากนะครับที่เขาต้องใส่ชุดอย่างเงี้ยเพราะว่าเขากลัวมีคนมาข่มขืนนะครับพวกกูอ่ะสมควรจะกลัวมึงเออมึงชักดาบซามูไรมาด้วยนะฮะก็อีเซเนี่ยก็ได้เดินไปเอาสมุดนะครับจนกลับมานะครับแต่ว่าผู้อัญเชิญเนี่ยก็ได้ขอร้องอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าเออฉันเนี่ยแอบชอบคนคนหนึ่งแต่ไม่กล้าบอกนะคะ ฉันไม่กล้าพูดฉันอาย สมควรอายแล้วมึงไงสัตว์อีเซเนี่ยก็เลยเอ่อเสนอไปว่าส่งด้วยจดหมายไหมล่ะเออส่งด้วยจดหมายไหมล่ะคือการส่งด้วยจดหมายเนี่ยเราเอ่อสามารถเขียนอะไรไปก็ได้นะครับไอ้นี่ก็แต่งเป็นกลเลยนะฮะแต่งแบบเป็นบทกวีให้เขาเลยนะครับโอเคการส่งเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะก็คือการอ่า อ่าส่งไปทางไปรษณีย์ส่งใช่ใช่ส่งทางไปรษณีย์นะครับหรือว่านกพิราบนะฮะแต่นกพิราบนี่ก็เก่าอยู่นะแต่ว่าอีผู้หญิงคนเนี้ยอีเนี่ยมันส่งโดยการใช้ธนูนะครับยิงเพื่อส่งข่าวสาร <laughs> ก็คือเอาข้อความเนี่ยมัดไว้ตรงลูกธนูนะครับแล้วก็ยิงธนูนะครับเพื่อที่จะส่งข่าวสารไปนะครับโอเคและตอนรุ่งเช้าณสวนแห่งหนึ่งนะครับก็ได้นั่งรอผู้ชายที่อ่านจดหมายเพื่อที่จะมาแล้วผู้ชายคนนั้นก็มาจริงครับผู้ชายคนนั้นมาเอ่อผู้ชายคนนั้นมาใช่ ทุกคนทุกคนก็ดูเอาเองว่าว่าเออว่าเขามาแบบเป็นผู้ชายแบบไหนแล้วก็ส่งจดหมายไป เอ่อส่งถึงเขาไหมโอ้โหดจัดเลยแล้วผู้ชายมึงแต่งชุดอะไรของมึงเนี่ยผู้หญิงเป็นชุดซามูไรผู้ชายเป็นอัศวินอะไรเนี่ยคนคนละประเพณีกันเลยอะไรครับเนี่ยแล้วพอสองคนได้มาเจอกันเนี่ยผู้ชายก็ได้ปลาบปลื้มผู้หญิงนะครับกับคำกรที่ได้เขียนมานะครับแล้วก็สองคนเนี่ยก็ได้ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันเลยนะครับแล้วพอรุ่นพี่ริอัสได้เห็นเนี่ยก็ได้นึกอะไรอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับแต่ว่าก็ยังเป็นความลับอยู่นะครับก็ไปดู อี พี หน้าแล้วกันนะว่ารุ่นพี่ริอัสนึกถึงเรื่องอะไรนะครับแต่แต่แต่ว่าแต่ว่าอ่าคืออิเซเนี่ยได้ทำสัญญากับคนอัญเชิญเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สัญญาที่รุ่นพี่ริอัสให้กับอิเซไว้ก็คือเมื่อทำสัญญาได้แล้วก็จะให้จับหนมนมนะครับ <laughs> อิเซเนี่ยก็ได้ดีใจมากเลยก็จะได้ทำการจับนมนมแล้วแต่ว่ารุ่นพี่ริอัสเนี่ยก็ได้ให้เวลาแค่ห้าวินาทีนะครับห้าวินาทีห้าวินาทีแค่นั้นเองนะครับโอเครุ่นพี่ริอัสเนี่ยก็ได้นับแล้วนะครับห้าอิเซเนี่ยก็ได้คิดในใจนะจะจับตรงไหนดีจับตรงไหนดีจับตรงไหนดีข้างซ้ายก่อนหรือข้างขวาก่อนดีนะเอองั้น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 จับแม่งสองข้างนี่แหละจะจับพึบไอ้พึบเนี่ยยังจับไม่โดนนะไอ้คำว่าพึบเนี่ยก็คือจะจับแล้วแต่ว่า
แล้วกันหมับเข้าให้
ฮะคุณอิเซ
อ่ะอ่ะอ่ะ
มาถึงก่อนแล้วเหรอคะ
ขอโทษที่มาช้านะครับ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
อ่ะ
หมดเวลาแล้วเสียใจด้วยนะอิเซ
อ้าวอดจับ
ก็ตามนั้นแหละครับพระเอกเรา แล้วเวลาก็ได้หมดไปนะครับแต่ว่ารุ่นพี่ริอัสเนี่ยก็ได้ก็อืมเออ ดูเอาเองแล้วกันอ่ะ
งั้นให้แค่นี้ก็แล้วกันนะ
จริงอ่ะ อ๋อฮะ อ๋อโอ้ยกลิ่นหอมละมุน
เออ
เออคือว่าประชาชนมองอยู่นะครับ
ต่อไปพยายามเข้านะอิเซที่น่ารักของฉัน
อีกเย่ โอ้ อ๋อ ครับ
อ๋อ เออริอัส นี่เธอหรือว่า
แค่กอดก็ฟินแล้วนะครับโอเคครับ จบไปแล้วนะครับกับ High School DXD ภาคหนึ่งตอนที่สี่ถึงตอนที่หกนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการสปอยของผมนะครับสนุกกันบ้างไหมครับอาจจะมีดราม่าอาจจะมีเครียดในเรื่องนะครับก็ช่วยเข้าใจด้วยนะครับผมจะสื่ออารมณ์ให้มันดีที่สุดนะครับถ้าคำพูดคำจาใดผิดไปนะครับขอโทษจริงๆนะครับขอโทษจริงๆถือว่าเข้าใจกันนะครับแล้วก็ถ้าผมพูดคำใดที่มันผิดไปจากการ์ตูนเรื่องนี้นะครับคือผมพูดผิดอะไรไปเนี่ยรบกวนช่วยคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับว่าผมพูดอะไรผิดไปนะครับสปอยผิดตรงไหนนะครับหรือว่าให้ทำอะไรเพิ่มเติมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมที่นอกจากการสปอยอนิเมะนะครับก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับคือเกินสิบไลค์เมื่อไหร่นะครับเกินสิบไลค์เมื่อไหร่เดี๋ยวผมนะครับจะมาทำภาคหนึ่งนะครับตอนก็ต้องภาคหนึ่งอยู่แล้ววะตอนต่อไปเลยนะครับตอนที่เจ็ดถึงตอนที่เก้านะครับก็ทำ part ละสามตอนสามตอนเนาะก็ได้สนุกกันนะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ